ท่าอะไรของเธอ อือหือ เธอปิดขี้เกียจสุดเนี่ย เธอยังจะนอนอีกเหรอ ฮะ เธอกลัวไปตากแดดใช่ไหม ใช่ไหม เธอเลยเนียนมีว่าเธอหลับอยู่นะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ อืม อ้วน อ้วน อ้วนเนียนนะ อ้วนไม่อยากตากแดด ฮะ ฮะ ไม่ต้องทำตาปีบๆเลย <laughs> ไอ้อ้วน คืนใส่เชือกก็อาละวาดไอ้อ้วน อย่าให้เห็นออกมานะ เดี๋ยวจะไปตั้งกรงรอข้างนอก อืม ไม่รักได้ยังไงอะ หมา มันรู้มาก มันก็ล่อนเนี่ย มันก็ล่อน ตัวแสบ <laughs> ยิ้มหวานๆสิ ยิ้มหวานๆ อืม อืม ปิดกรงเนี่ย ดูดิ ปิดกรง